วันนี้นะครับน้องบ่าวลาวเหนืออินดี้นะครับก็ได้นั่งรถนะครับขึ้นไปทางเชียงใหม่อีกแล้วนะครับทุกคนหรือว่าต่ออีกคลิปนั้นนะครับมี เอฟ ซี ก็บอกผมว่าคันว่าเป็นเส้นทางลักอยู่ที่เมืองไทยนะครับจะเป็นเส้นทางมากกว่าสี่เลนขึ้นไปนะครับผมบอกโอ้โหอันนี้ยังไม่ใช่เป็นเส้นทางลักอีกหรอครับผมก็คิดว่าคือเป็นเส้นนี้ก็คือเป็นเส้นทางลักเองนะครับก็คือแบบถ้าอยู่ที่เมืองไทยก็เส้นทางสี่เลนธรรมดานี้ก็คือเป็นเส้นทางรองธรรมดานะครับผมคาดว่ามองอยู่ทางประเทศลาวนะครับก็เป็นเส้นทางหลวงแล้วนะครับทุกคนคาดว่าอยู่ที่ลาวนะครับก็เท่ากับเส้นทางรถหลวงแล้วนะครับหรือว่าทางหลวงนะครับถ้าอยู่ที่ลาวนะครับทางหลวงไม่ได้แบบใหญ่เหมือนอยู่ที่ประเทศไทยนะครับว่าสี่เลนหกเลนนะครับก็จะมีอยู่แค่สองเลนเองนะครับวิ่งแบบยาวๆเลยนะครับสองเลนที่สวนกันด้วยนะครับทุกคนอยู่ที่ลาวนะครับแต่นี้คือผมได้มาเห็นอยู่ทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับขนาดไม่ใช่เป็นเส้นทางหลวงนะครับเป็นเส้นทางรองเองนะครับก็ยังว่าสี่เลนใหญ่นะครับผมบอกเลยสุดยอดนะครับอยู่ที่เมืองไทยนะครับบรรยากาศก็สวยงามมากเลยนะครับแล้วทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับไม่รู้ว่าเขาออกแบบมาได้ยังไงนะครับคือแบบมันตรงมากเลยนะครับแบบตัดตรงยิงตรงซื่อไปเลยนะครับไม่มีขดไม่มีโค้งเลยนะครับอิจฉาเมืองไทยจังเลยนะครับแล้วผมก็นั่งไปไล่สักพักหนึ่งแล้วนะครับยังไม่มีภูโคงภูเขาเลยนะครับผมบอกเลยหาภูเขาอยู่ที่เมืองไทยนี่คือแบบหาดูได้ยากมากเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสิ่งที่คนลาวได้มาเห็นนะครับทุกคนทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับอันนี้ก็กำลังขึ้นไปทางเชียงใหม่นะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปถึงเชียงใหม่นะครับก็ประมาณสักยี่สิบโลก็ออกไปถึงแบบว่าเชียงใหม่แล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ออกไปนะครับผมขึ้นไปข้างบนนิดหนึ่งนะครับขึ้นไปแบบว่าเออไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้แบบเก็บบรรยากาศวิวอะไรมาให้ทุกคนดูนะครับผมบอกเลยขนาดนั่งรถขึ้นมาแบบนี้นะครับครับเส้นทางรถอยู่ที่เมืองไทยตรงไหนก็แล้วแต่นะครับผมจะสังเกตดูนะครับจะเห็นมีสะพานลอยที่แบบจะเยอะมากเลยนะครับขนาดเอาไปต่างจังหวัดยังมีสะพานลอยนะครับยิ่งอยู่กรุงเทพนะครับไม่ต้องให้พูดถึงเลยนะครับสะพานลอยคือว่าจะเยอะมากสักทีเดียวเลยนะครับอยู่เมืองไทยนะครับอันนี้นะครับก็กำลังจะขึ้นเขาแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบภูเขาเหมือนทางประเทศลาวนะครับหรือทางบ้านของผมนะว่าเป็นภูเขาที่เป็นภูเขาสูงอะไรแบบนี้นะครับแล้วจะเป็นร่องเป็นอะไรนะครับแต่นี่อยู่ที่เมืองไทยจะเป็นภูเขาที่มันจะ slope นะครับเหมือนแบบว่าเราไม่ขึ้นเขาเลยนะครับแต่ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขานะครับทุกคนอ่าขนาดผมมองดูไกลๆนะครับอันนี้ก็คือแบบจ้าจะเป็นจุดเขาแรกของผมนะครับขึ้นเขาแบบเออกำลังแบบว่าองศากำลังสวยนะครับทุกคนครับคาดว่าปั่นจักรยานหรือว่ารถถีบหรือมอเตอร์ไซค์นี่ผมบอกเลยสุดยอดมากนะครับทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับค่อยปั่นหรือว่าค่อยเลาะไปริมแคมทางหรือว่าตากลมพัดลมเย็นๆนะครับโอ้โหความฝันของผมคนหนึ่งนะครับที่อยากจะลองไปเที่ยวแบบนี้มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่ามีวันหนึ่งนะครับต้องให้ได้ไปดูนะครับทุกคนนี่เลยครับทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับ วันนี้นะครับก็จะไปวิวนี่ครับเส้นทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับแล้วขอบข้างทางของเขานะครับอันนี้คือเป็นป่าไม้สักนะครับคือแบบต้นใหญ่สวยงามมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่า ของประชาชนเขาปลูกหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนนี่ครับ เส้นทางรถของประเทศไทยนะครับ แต่ละเส้นแต่ละสายนะครับจะมีเป็นเสาไฟความแสงสว่างให้กลางทางรถด้วยนะครับนี่ครับ เราขับไปเรื่อยๆนะครับจะอยู่เกาะกลางเลยนะครับเสาไฟเล็กๆนะครับทำความแสงสว่างให้ตอนกลางคืนนะครับถ้าตอนกลางคืนนี้มันจะไม่ดูมืดดูเปลี่ยวนะครับนี่ครับทางรถอยู่ที่เมืองไทย ผมบอกเลยสวยงามมากนะครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่แบบแถวเนินภูแล้วนะครับทุกคนถ้าเรามองวิวไปไกลๆนะครับผมบอกเลยเห็น เห็นภูเขาลูกแรกแล้วนะครับทุกคนคือแบบก็จะสวยงามมากสักทีเดียวนะครับแล้วเส้นนี้นะครับรถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็มี เอฟ ซี บอกผมมาแล้วนะครับคันว่าเป็นเส้นทางลักนะครับ รถบรรทุกหรือว่ารถน้อยรถใหญ่นะครับจะเยอะมากเลยนะครับเส้นนี้ก็คือแบบแค่เป็นเส้นทางรองขึ้นไปทางภาคเหนือเองนะครับก็จะยังไม่ค่อยมีจะรถเยอะสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าเขาเพิ่งตัดทำทางใหม่หรอครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ไม่มีความรู้เรื่องเส้นทางขึ้นไปภาคเหนือเลยนะครับหรือว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนพื้นที่นะครับคันว่าคนในพื้นที่ดูอยู่นะครับหรือ เอฟ ซี ผมอยู่ในพื้นที่นะครับก็สามารถเม้นหรือบอกผมได้นะครับว่า เส้นทางเส้นนี้เขาทำมานานหรือยังนะครับคันว่าทำมานานแล้วก็สามารถบอกหรือเม้นบอกผมได้นะครับนี่ครับทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับผมบอกเลยว่าเขาสร้างมาอย่างดีมากเลยนะครับหรือว่าใช้งบมาเยอะแยะมหาศาลนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเข้ามามองดูทางบ้านของผมนะครับอันนี้ก็คือเป็นทางหลวงของประเทศลาวแล้วนะครับทุกคนทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับว่าทางหลวงของประเทศลาวที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นมาเปิดมาได้แค่กี่ปีเองนะครับก็จะเหล็กประมาณสองเลนประมาณนี้แหละครับทุกคนแล้วก็ยังวิ่งรถสวนกันด้วยนะครับอยู่ที่ประเทศลาวนะครับจะไม่ได้เหมือนอยู่ที่ประเทศไทยว่าทางด่วนนี้จะเป็น เส้นทางมากกว่า สี่เลนขึ้นไปนะครับโอ้โหนี่ครับ วิวนี่คือแบบสวยงามมากเลยนะครับทุกคนเส้นทางรถเขาอยู่ที่บ้านผมนี่ก็แบบเป็นเส้นทางใหญ่แล้วนะแต่นี่อยู่เมืองไทยนี่คือแบบยังไม่ได้ใหญ่พอนะครับยังเล็กอีกนะครับผมก็ไม่เลือกเชื่อจริงๆเลยนะ ว่าทางรถอยู่ที่เมืองไทยนี้ขนาดนี้ยังว่าเส้นทางเล็กนะครับผมก็ยังอึ้งเลยเหมือนกันนะครับเจอคอมเมนต์เข้าไปนะครับโอ้โหผมก็แบบ พูดไม่ออกเลยนะครับทุกคนก็ผมก็ไม่รู้นะครับทุกคน นี่ครับก็มีรถบรรทุกผ่านแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่า เราไม่ได้เป็นคนพื้นที่อะไรนะครับเราก็แบบเป็นคนหนึ่งที่มาเที่ยวแล้วก็ได้มาสัมผัสด้วยตานะครับแล้วก็ได้มาเห็นนะครับว่านี่คือทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับทุกคนนี่ครับป่านี่คือสวยงามมากนะครับถ้าเรามองไปดูวิวไกลๆนะครับทุกคนก็จะเริ่มเห็นมีภูเขานะครับก็มี เอฟ ซี เคยบอกผมแล้วนะครับคาดว่าน้องบ่าวลาวในนี่นะครับอยากเห็นภูเขานะครับก็ขึ้นมาทางเชียงใหม่เชียงรายนี่นะครับจะเห็นมีภูเขาเยอะมากเลยนะครับโอ้โห ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนผมก็จะเริ่มเห็นภูเขานะครับแล้วบ้านเมืองก็จะอยู่ในเขาด้วยนะครับหรือว่าอยู่ในลอยด้วยนะครับผมเห็นแล้วนะครับผมคิดว่าอยู่ในบ้านผมนะทุกคนเห็นแล้วก็คิดถึงบ้านด้วยนะครับผมก็แอบคิดถึงไว้ในใจนะครับ นี่ครับทุกคนครับทางรถก็จะเริ่มเข้าโค้งแล้วนะครับทุกคน ผมบอกเลยทางรถอยู่ที่เมืองไทยจะไม่ได้แบบเป็นโคดที่แบบว่าหนักๆนะครับจะเป็นโค้งแบบว่า เราสามารถแบบขับรถทำความเร็วได้อะไรแบบนี้นะครับพออยู่ที่บ้านผมนี่คือแบบไม่ได้นะครับเหยียบเบรกบางครั้งที่ก็ต้องผ่อนนะครับอย่างนี้ครับเหยียบเบรกตลอดก็ว่าได้นะครับแต่นี้อยู่ที่เมืองไทยนี่คือเราต้องเอาคันเร่งนะครับเอาไว้นะครับ ต้องเหยียบคันเร่งตลอดนะครับนี่ครับทุกคนขนาดเราขึ้นมานะครับเข้ามากลางป่ากลางลงแล้วนะผมบอกเลยอยู่เมืองไทยภาคเหนือนะครับสัตว์ป่าเยอะไหมครับคำว่า เอฟ ซี ดูอยู่นะครับก็สามารถเม้นหรือบอกผมได้นะครับเป็นกวางหรือเป็นเก้งหรือเป็นหมูป่าอะไรแบบนี้นะครับต่อไก่ป่าไก่ฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนเคยเจอที่แบบว่าไก่หรือว่าสัตว์ป่าแบบนี้นะครับมันเคยออกมากลางทางไหมครับบางทีนะครับผมก็ยังแอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่า เราขึ้นมาแบบนี้นะครับกลัวว่าจะเจอช้างอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าผมก็ชอบนะช้างนะครับเพราะสัตว์ด้วยสัตว์อยู่เมืองไทยที่เขาเลี้ยงอะไรแบบนี้นะครับกลัวว่าเจอกวางเจอฟานอะไรแบบนี้เนาะอยู่กลางอยู่กลางทางแบบนี้นะครับผมบอกทางรถนี่ก็สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็อยู่กลางธรรมชาติอะไรแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าอาจจะมีคนอาจจะเคยเจอเป็นหมูป่าหรือเป็นกวางเป็นเก้งนะครับ ก็แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นไหมครับทุกคนผมเริ่มเห็นวิวเรือ ธรรมชาติอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะครับ มองไปไกลๆนะครับก็จะเห็นมีภูเขานะครับหรือหรือว่าเรากำลังขับรถเข้าในภูเขาอะไรแบบนี้นะครับทุกคนแต่ว่าที่จริงไม่ใช่นะครับนี่ครับวิวนี้แบบยิ่งไปยิ่งสวยนะครับผมบอกเลยอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับเดินขึ้นทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับจะสวยมากเลยนะครับจะมีเป็นภูเขาเรือเป็นป่าไม้ธรรมชาติเขียวขจีนะครับเรือเป็นภูเขาฟ้า เป็นฟ้าอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าขึ้นไปภาคเหนือของไทยนะครับมีน้ำตกเยอะแยะมากมายแล้วก็สวยด้วยนะครับมีคนก็บอกว่าสวยกว่าอยู่ที่นครนายกน้องบ่าวเคยไปอีกนะครับอยากให้ขึ้นมาลองดูนะครับผมบอกเลยว่าต้องมีสักบันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ขึ้นมานะครับทางรถนี่ก็ใหญ่นะไม่ใช่ว่าเล็กนะครับขึ้นมาทางรถเขาตัดไปสู่ธรรมชาตินะครับนี่ครับทางรถอยู่ที่เมืองไทยเขาทำนะครับแล้วมองไปดูวิวทางซ้ายมือนะครับผมบอกเลยเฮ้ยเห็นเขาแล้วนะครับสวยงามมากนะครับทุกคนกำลังจะ ลงเขาด้วยนะครับตอนนี้นะครับทุกคนครับสวยงามมากนะครับถ้าเส้นทางนี้ผมก็มองแล้วก็สังเกตดูใหม่นะครับเส้นทางนี้ก็เหมือน เอฟ ซี ที่บอกผมมาไว้ว่าเขาเพิ่งตัดหรือว่าเพิ่งทำมาใหม่นะครับ มันใช่หรือว่าไม่ใช่ก็สามารถเม้นหรือบอกผมได้นะครับลองผมมองดูสังเกตรอยทำอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งเองนะครับ หรือว่าเพิ่งใหม่ๆอีกนะครับ ทุกคนครับเรือเพิ่งกระทำเสร็จนะครับ ผมบอกเลยเส้นทางนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ เส้นทางรถอยู่ที่เมืองไทยสู่ธรรมชาตินะครับ มีป่าไม้เขียวขจีอยู่ในข้างทาง ผมบอกเลยโอ้โหบรรยากาศหาดูได้ยากมากนะครับ ป่าไม้อยู่ที่เมืองไทยนี่คือแบบทำลายไม่ได้นะครับเขาทำลายนี่คือแบบผิดกฎหมายเลยนะครับ จะไม่ได้เหมือนอย่างทางบ้านของน้องบ่าวเราในอินดี้นะครับ ว่าเขาตัดไม้ทำลายป่าเรือปลูกข้าวทำเกษตรกรรมอยู่ในป่าอะไรแบบนี้นะครับเรือปลูกพืชปลูกฝังอะไรแบบนี้นะครับ แต่อยู่ที่เมืองไทยนี่คือจะไม่ใช่นะครับ ผมมองไปเห็นภูเขาหนึ่งนะครับ ที่เขาทำนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ทุกคนเมื่อกี้เห็นแบบแวบๆนะครับ ก็จะเหมือนแบบเขาขุดเอาลิ้นเอาแหนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรเขานะครับ ผมบอกอยู่ที่เมืองไทยนี่คือแบบเขาทำลายป่าไม้หรือทำลายธรรมชาตินี่คือจะไม่ค่อยมีกันนะครับ คือว่าน้อยมากนะครับ ตรงนั้นผมว่าน่าจะเขาจะเอาหินนะครับภูเขานั้นนะครับ คือมองไปทางซ้ายมือนะครับ แต่ว่ามันจะดูแบบบังต้นไม้ไปด้วยนะครับ เราจะสังเกต ไปข้างทางนะครับทุกคน ผมเป็นคนหนึ่งนะที่แบบชอบสังเกตทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ว่าเฮ้ยนี้คือแบบมันมีอะไรบ้าง มันเป็นอะไรบ้าง อันนี้คือมันเป็นอะไร อันนี้มันคืออะไรเขาว่าอยู่ที่บ้านของผมนะครับ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้มีเหมือนอย่างเมืองไทยนะครับเลี้ยวป้ายบอกทางรถอยู่ที่เมืองไทย ผมบอกเลย บอกชัดเจนนะครับ คือแบบรถทางรถอยู่ที่เมืองไทยว่าใครขับรถไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นโค้งเป็นคดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นแยกเป็นซอยอะไรก็แล้วแต่ครับ อยู่ที่เมืองไทยเขาจะมีป้ายแล้วก็บอกชัดเจนนะครับ นี่ครับ ทางรถอยู่ที่เมืองไทย นานๆทีเราจะเห็นรถบรรทุกหรือว่าเห็นรถเดินทางผ่าน เห็นหรือว่าเห็นรถทางสวนนะครับ ทุกคนก็คือแบบจะน้อยมากเลยนะครับ ผมก็ยังคิดอยู่ในใจว่าเส้นทางนี้คือเป็นเส้นทางลักหรือเปล่าหรือไม่ใช่นะครับ ผมบอกเลยเส้นทางรถเส้นนี้ยังไม่ใช่เส้นทางลักอีก ตามที่ เอฟ ซี เคยเล่าบอกผมมานะครับ งามมากเลยครับ